ท่านชนกจันทาทองครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวชนกจันทาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขต2จากพรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ดิฉันมีปัญหาความเดือดร้อนเกี่ยวกับปัญหาการขาดแคลนน้ำดิบผลิตน้ำประปาเพื่อการอุปโภคและบริโภคค่ะเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมาค่ะดิฉันได้รับการร้องทุกข์จากท่านสจ.วิทยาศรีหาทนและท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านภูเงินตำบลเฝ้าไร่อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายถึงปัญหาการขาดแคลนแหล่งน้ำดิบเพื่อที่จะผลิตน้ำประปาให้กับพี่น้องประชาชนจำนวน 4 หมู่บ้านนะคะ 368 ครัวเรือนเดือดร้อนหลายพันคนด้วยกันค่ะ จากวันนั้นนะคะดิฉันได้นำเรื่องนี้นะคะเข้าหารือในสภาผู้แทนราษฎรแล้วถึง2ครั้งด้วยกันรวมครั้งนี้นะคะดิฉันหารือรวมกันแล้วถึง3ครั้งค่ะและก็ผลักดันติดตามทวงถามหน่วยงานที่เกี่ยวกับระบบน้ำทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำบนดินกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์น้ำใต้ดินกรมบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะหาแหล่งน้ำให้กับพี่น้องประชาชนค่ะท่านประธานคะภาพสไลด์ที่เห็นนะคะย้อนหลังไปสักหนึ่งภาพค่ะจากวันนั้นปี 2563 ค่ะจนถึงวันนี้ 2566 ถัดไปอีกสักหนึ่งภาพค่ะให้เห็นแหล่งน้ำนะคะ ปัญหานี้ค่ะยังไม่ได้รับการดูแลและแก้ไขจนถึงวันนี้ค่ะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังไม่สามารถที่จะหาแหล่งน้ำผลิตนะคะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนได้เทศบาลตำบลเฝ้าไร่ค่ะได้โอนกิจการน้ำประปาค่ะไปให้ยังการประปาส่วนภูมิภาคกระทรวงมหาดไทยดิฉันจึงนำเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังการประปาส่วนภูมิภาคค่ะว่าท่านคงเป็นความหวังสุดท้ายของพี่น้องประชาชนที่จะช่วยต่อท่อน้ำประปาจากอำเภอพลพิสัยระยะทาง30กิโลเมตรเพื่อที่จะส่งมอบน้ำประปาเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทั้งในระยะสั้นและในระยะยาวขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ครับขอบคุณครับท่าน